1 2 3 4 5 6 7 8 ฮัลโหล สวัสดีครับ ผม BankTJ วันนี้เราจะมาเปิดกรุกล้องทั้งหมดที่ผมมีกันนะ เพื่อนๆลองเดากันดูนะครับว่ากล้องฟิล์มกล้องดิจิตอลทั้งหมดที่ผมมีจะมีทั้งหมดกี่ตัว เนื่องจากว่าเนี่ยผมว่าผมจะปล่อยกล้องบางตัวออกไปแล้ว ตัวไหนที่ซื้อมาลองใช้ไม่เคยใช้ ตัวไหนที่เขาว่าฮิตกันแล้วเราใช้แล้วเราไม่เข้ามือไม่ชอบอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวว่าจะปล่อยออกไป ตัวไหนที่ชอบก็จะเก็บไว้ แล้วก็จะมาพูดถึงที่มาด้วยว่าทำไมถึงเลือกซื้อแต่ละตัวนะครับ แล้วก็ร้านที่ผมวางใจเลือกซื้อนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกคนที่กำลังมองหากล้องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกล้องที่อยู่ตู้ด้านหลังนี้แบบก็ตู้กันชื้นของผมนะครับ ก็เป็น 3 ชั้นนะ เรียกได้ว่าแทบจะเป็นคอนโด นะครับ ก็ชั้นแรกที่ผมจัดวางไว้นะครับ ก็จะเป็นกล้องฟิล์ม compact ถัดมาชั้นที่2นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชั้นของ rangefinder แล้วก็ SLR นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นกล้องดิจิตอลและก็หมด ตู้เปิดกรุก็ทั้งหมด 1 2 3 4 5
5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18 ตัว
ไปเดี๋ยวเราไปรู้จักกล้องแต่ละตัวกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกล้องดิจิตอลกันก่อนเลยนะครับ ตัวแรกเลยนี่กล้อง Fujifilm X100T นะครับ ก็เป็นกล้อง Rangefinder นะครับ body มันก็อาจจะดูใหญ่ๆ ตอนนั้นที่ผมเลือกซื้อนะครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนเลนส์ไม่ได้ไม่ต้องพกพาเลนส์เป็นเลนส์ระยะ 23มิลลิเมตรนะแต่พอคูณแล้วอะด้วยเซ็นเซอร์ของมันนะครับ ก็จะอยู่ที่ 35 มิลนะ เท่าของ Full Frame นะครับ ก็พกพาสะดวกนะหยิบออกมาถ่ายนี่ซื้อแล้วไปถ่ายที่ญี่ปุ่นมันมีเทคโนโลยีที่เป็นฟิล์ม simulation แล้วก็สีของภาพที่มันออกมา มันออกแบบโทนญี่ปุ่นนะ แบบซีด fade fade หน่อยอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบเหมือนโดนป้ายยาเข้าไป ปัจจุบันก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้ว แต่ว่าไม่รู้จะปล่อยดีไหม กล้องดิจิตอลตัวที่ 2 นะครับ ก็นี่ Fujifilm X-E3 นะครับ ก็เป็นกล้องทรง rangefinder นะครับ หลังจากที่ใช้ X100T ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่พอ มันไม่มีตัวจบ อันนี้ซื้อพร้อมเลนส์ 35 มิลลิเมตร f1.4 นะครับ ซื้อจาก Big Camera นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดี ตอนนั้นก็ซื้อแค่เลนส์ตัวนี้ตัวเดียว สุดท้ายมันก็ไม่จบเลนส์2ตัวของ Fuji เองเลยนะครับ นั่นก็คือตัวที่ 1 ระยะ 16 มิลลิเมตรค่า f 1.4 นะครับ ตอนนั้นจะไปญี่ปุ่นนะครับ แล้วกลัว 35 เนี่ย กว้างไม่พอ หลังจากนั้นก็เกิดตัวที่ 3 ของเลนส์ Fuji ถ้าคนชอบถ่าย portrait ต้องรู้จักดีอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือ 56 มิลลิเมตร f 1.2 R ผมชอบถ่าย portrait ด้วยอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นเลนส์ที่ให้ค่ารูรับแสงที่กว้างมากนะครับ 1.2 นะครับ แล้วก็ bokeh ที่แบบว่าล่าหลังสะใจ เลนส์3ตัว body 1ตัวนี่ทริปนาโกย่าเมื่อปี 2019 ผมพาไปมาแล้วทั้ง 3 ตัวนี้เลยแล้วก็ body XE3 ก็เรียกได้ว่าก็ปวดไหล่ <laughs> กล้องดิจิตอลตัวที่ 3 นะครับ อันนี้ก็น้องบูซื้อให้นะครับ เป็นของขวัญวันเกิดก็เป็น Osmo Pocket นะครับ ก็เป็นกล้องถ่ายทำ vlog ถ่ายภาพนิ่งได้นะครับ นี่ก็คือจะเป็น gimbal กันสั่นก็คือเดินถ่ายได้แบบสบายเนาะภาพก็นิ่งด้วยนะครับ แล้วก็เคยเอาไปใช้ที่เกาหลีนะครับ ก็เคยโผล่ไปใน vlog ด้วยนะครับ ถ่ายพาโนรามาแบบ 9 ช่องได้นะครับ ก็คือแบบออกมาเป็นภาพใหญ่ได้เลย นี่ก็ถือว่าเป็นตัวจิ๋วที่แบบว่าใช้งานได้คล่องตัวอยู่เหมือนกัน แต่ว่าพักหลังก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะลืมก็ไม่ได้นะครับ Fujifilm X-T200 นะครับที่ผมไปออกคลิปนะครับสอนวิธีใช้งานต่างๆของ Fujifilm X-T200 ให้ทาง Fujifilm Official เองเลยนะครับ Entry Level นะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นนะครับ แล้วก็ครอบคลุมการใช้งานไม่ว่าจะถ่ายวิดีโอถ่าย vlog ถ่ายภาพนิ่งนะครับ ก็สามารถดูคลิปของผมย้อนหลังได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถ่าย portrait ต่างๆนะครับแล้วก็วิธีการใช้งานของ Fujifilm X-T200 นี่ก็สามารถไปย้อนชมได้ที่ช่อง BankTJ ช่องนี้นะ และกล้องดิจิตอลตัวถัดมานะครับ ใครที่ติดตามผมในช่วงปลายปีภาพวิดีโอทั้งหมดที่ผมถ่ายทำ vlog ในแต่ละคลิปนะครับ ก็คือมาจากกล้องตัวนี้นั่นก็คือ Canon G7X Mark III นะครับ เหตุผลที่เลือกซื้อเนี่ยด้วยความที่เป็นดิจิตอล compact มีระบบกันสั่นนะ แล้วก็มีต่อไมค์นอกได้ต่อ wireless ได้นะครับ แล้วก็จอที่สามารถพับขึ้นมาเซลฟี่ไม่ว่าจะเป็นถ่ายภาพนิ่งหรือถ่ายวิดีโอนะครับ และที่สำคัญกล้อง Canon G7X Mark III เนี่ยให้ skin tone สีผิวสวยใสอมชมพู อันนี้ก็คือขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับสำหรับค่าย Canon เนาะแต่ว่าเจ้ากล้องตัวนี้นะครับก็คือมีข้อเสียอยู่ในเรื่องของระบบโฟกัสของเขานะครับ ค่อนข้างที่จะวืดบ่อย แล้วก็ค่อนข้างที่จะช้านะครับในการถ่ายทำต่างๆ ผมคิดว่าถ้ามีตัวตายตัวแทนมา ผมว่าไม่ช้าไม่นาน ผมก็คงปล่อยเจ้าตัวนี้ไปนะแล้วก็ถัดมานะครับถือว่าจะเป็นไฮไลท์ของคลิปก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกล้องฟิล์มที่ผมซื้อมาตั้งแต่ตัวแรกว่าจะมีตัวอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เหตุผลที่เลือกซื้อนู่นนี่นั่นนะครับ กล้องฟิล์มตัวแรกญาติซื้อให้ต้องใช้เรียนนะครับก็เป็นตัวนี้ Canon EOS 66 นะครับ ก็เป็นกล้องฟิล์มทรง SLR ก็ถือว่าเป็นกล้องครูของผมเลยเนาะเรียนรู้จากมันถ่ายภาพขาวดำล้างเองอัดเอง ก็ปัจจุบันก็ไม่ได้ใช้แล้วก็ไม่ได้เอาถ่านมาลองด้วยนะว่ามันยังใช้งานได้อยู่ไหม แต่ว่าข้างในเนี่ยก็ยังดูใสสะอาดอยู่ ก็เลนส์ก็ไม่ได้อยู่แล้ว ตอนนั้นรู้สึกก็จะใช้เลนส์ kit มั้งเนี่ยข้างในก็ยังสะอาดอยู่เลย ก็คือเก็บนอนตู้นะครับ แล้วตอนนั้นที่ญาติผมซื้อให้รู้สึกจะซื้อpower buy หรือว่าอะไรสักที่หนึ่งนี่แหละที่เป็นร้านอิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ในห้างนะครับ ก็คือซื้อมาเพื่อไว้ใช้เรียนโดยเฉพาะเลย แล้วก็ถัดมากล้องตัวที่ปีกว่าๆแล้วนะครับ ที่เพิ่งกลับมาเล่นกล้องฟิล์ม กลับมาด้วยนี่ Fujifilm Natura Black f1.9 นะครับ ก็เป็นกล้องฟิล์ม compact ที่ตัวเล็กนะครับ แล้วก็ค่ารูรับแสงเนี่ย Fujinon f1.9 เลยก็คือสว่างที่สุดเลยมั้งสำหรับกล้อง compact ผมกำลังจะไปเที่ยวที่เกาหลีนะครับ แล้วก็อยากได้กล้องที่มันเป็นแบบกล้องฟิล์ม เพราะว่าตอนนั้นจะพาดิจิตอลไป แล้วก็ไม่ได้อยากได้ตัวใหญ่มาก อยากได้แบบแค่เอาไปลองถ่ายกับบรรยากาศของความเป็นเกาหลี แล้วก็แบบไม่ต้องพกพา ก็คือหยิบออกมาถ่ายสลับกับดิจิตอลบางจังหวะอะไรเงี้ย แล้วตอนนั้นร้าน LERT's โพสต์ขายมา อีกวันหนึ่งก็ไปซื้อเลย
อีกวันหนึ่ง
เพราะว่าดูจากขนาดที่ใช่ค่ารูรับแสงที่แบบว่าf1.9 เนาะแล้วก็ดูภาพประกอบในเน็ตต่างๆนะการละลายหลังความกว้างความมุมองศาภาพ distortion อะไรเงี้ยก็เลยลุยแล้วกล้องตัวนี้ถามว่าจะปล่อยไหมผมบอกเลยว่าก็คิดว่าจะปล่อยนะครับก็การใช้งานแล้วก็รีวิวต่างๆก็สามารถไปชมย้อนหลังได้นี้ผมก็ทำไว้รีวิวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวที่2ของกล้องฟิล์มนะครับที่ซื้อนะอันนี้ไล่ตามไทม์ไลน์ที่ซื้อนะครับนี่นั่นก็คือกล้องที่เรียกได้ว่าเราเก็บกดมาจากที่เราบอกไปเมื่อสักครู่สำหรับ EOS 66 นะครับนั่นก็คือนี่ Canon AE1 นะครับก็เป็นกล้องฟิล์ม SLR ก็กล้องตัวนี้ได้มาจากร้าน AE1 เลยนะครับก็บอกเขาไปเลยว่าเอ้ยเราต้องการกล้อง AE1 นะครับแบบสภาพดีๆสวยๆหน่อยเลนส์ใสๆนะครับก็ได้มาก็เป็นเลนส์ระยะ 50 f1.4 นะครับก็จะเป็น FDN ก็คือเป็นเลนส์ตัวท็อปของระยะ 50 f1.4 เลยตัวนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวสักพักผมก็ว่าจะปล่อยที่อยากได้เพราะอยากรู้สึกไงอยากรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมตอนนั้นคนมันถึงชอบถึงไอ้นี่กันอยากเอามาลองจบไป ถัดมาตัวที่3ก็คือตัวกล้องมันไม่อยู่แล้วนะครับก็คือผมปล่อยไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับนั่นคือ Leica M6 นะครับ Classic Light นะครับก็คือเป็นโลโก้ Light ก็ผมทำคลิปรีวิวทั้งถ่ายทั้งสอนวิธีการใช้งานไปเรียบร้อยแล้วผมซื้อที่ร้าน RDI นะครับที่ Mega Plaza นะครับซื้อมาพร้อมเลนส์นี่ Canon 50 f1.4 LTM นะครับปัจจุบันก็ยังใช้อยู่ก็เป็น Japanese Summilux นะครับก็เป็นแบบ Leica ญี่ปุ่นภาพที่ได้ออกมาก็สวยนะ bokeh ก็สวยนะครับก็แบบสีนวล skin tone ก็สวยนะครับก็ตัวนี้เดี๋ยวคิดว่าก็น่าจะปล่อยไปตาม Leica M6 ไปนะครับหลังจากไล่ Leica M6 มานะครับก็นี่ตัวนี้ Contax T2 ที่เรียกได้ว่ามันเป็นกล้องแห่งยุคช่วงนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น 2019 มาเป็นต้นมานะครับก็ด้วยอิทธิพลจากลิซ่าแบ็คพิงนะครับแล้วก็ดาราไอดอลหลายๆคนนะครับก็เลือกใช้อันนี้ก็ได้มาเป็นสีทองนะครับสีทองนี้ก็ถ้าที่เคยเห็นก็คือจะเป็นเจนนี่แบ็คพิงเคยถือใช้นะครับใครที่อยากรู้วิธีการใช้งานอยากดูรีวิวนะครับก็สามารถดูย้อนหลังได้ก็เป็นกล้องฟิล์ม compact อันนี้ผมได้มาจากร้าน AV Camera บางรักนะครับสภาพยังดีอยู่เลยแล้วก็ภาพที่ได้ออกมาก็ค่อนข้างที่จะพอใจนะครับแต่ว่าที่ผมรู้สึกได้เลยว่าโฟกัสวืดบ่อยแน่นอนว่าแบบนี้ก็คือเดี๋ยวก็คงปล่อยก็จะไปสำหรับกล้อง Contax T2 อันนี้ก็ได้มามีมาแค่ soft case นะครับก็หลังจาก Contax T2 นะครับเราก็ไปให้สุดเลยนะครับนั่นคือ Contax T3 นี่สีดำด้วยนะครับเคสคือผมไปเดินหาซื้อมาที่เมกาพลาซ่ามานะครับก็กล้องตัวนี้ตอนนั้นจะเดินทางไปที่ญี่ปุ่นอยากได้กล้องฟิล์มอีกแล้วแต่พกพาสะดวกอีกแล้วแต่ว่าก็อยากได้อยากลองด้วยไงว่าเฮ้ยหลายๆคนที่บอกว่ามันเป็น premium compact ตัวสุดตัวจบลองแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยใครที่อยากรู้วิธีการใช้งานอยากดูรีวิวนะครับก็สามารถดูย้อนหลังได้ ตัวนี้ร้านที่ได้มานะครับนั่นก็คือร้านเลิศเช่นเคยนะครับคุยปุ๊บปุ๊บปุ๊บขอดูสภาพต่างๆครับแล้วก็พี่เป้ก็ป้ายยานู่นนี่นั่น ก็ตัวนี้คิดว่าน่าจะปล่อยเหมือนกัน เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมสุดแล้วสำหรับกล้องฟิล์ม compact เคสถัดมานะครับก็จะเป็นกล้องนี่ rangefinder นะครับที่ไปตามหาที่ญี่ปุ่นมาเลยนะครับคือ Bessa R3A นะครับก็เป็นกล้องทรง rangefinder นะสภาพใหม่มากได้มาพร้อมกล่องด้วยนะครับ ที่ร้านฟิล์มคาเมล่าโตเกียวนะครับอยู่แถวโอโมเตะซันโดนะครับฮาราจูกุก่อนหน้านี้เรามี Leica M6 นั้นเป็นโหมด M อะแต่พอเป็นโหมด A ที่เราแบบชอบถ่ายกล้องดิจิตอลอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วก็แบบหาซื้อแล้วในไทยอะพยายามหาแล้วมันก็หาแล้วอะแต่มันรู้สึกว่ามันมีรอยหรือว่าอะไรมันสภาพมันไม่ได้ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยเราพอทริปญี่ปุ่นไปเดินตามหาแบบหาหลายร้านมาก ไม่ว่าที่เป็นชินจูกุที่แบบว่าเป็นแหล่งอะไรเงี้ยก็เดินหาทุกร้านก็ไม่มีก็ไปจบคืนนั้นฮาราจูกุก็เลยได้มา แต่ตัวเนี้ยบอกเลยว่าไม่ปล่อย <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่ามันเท่นะครับ แล้วก็แบบว่าเนี่ยเสียงชัตเตอร์มัน โอ้โห โคตรเท่ ถัดมาซื้อรางวัลให้ตัวเองนะครับ นั่นก็คือนี่ Leica Minilux สีดำนะ ก็เรียกได้ว่าไหนๆเราก็มาทางนี้แล้วนะครับ มีทั้ง Contax T2 T3 จะไม่ลอง Leica Minilux ก็ไม่ได้ก็คือได้มาในสภาพที่แบบว่ามิ้นเอี่ยม จะมีรอยก็แบบนิดเดียวอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ผมได้มาแบบครบกล่องเนาะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูรีวิวของช่องผมนะครับ ก็ไปสามารถดูได้ ก็ได้มาจากร้านฟิล์มพลีสนะครับ ร้านฟิล์มพีซก็จะเป็นแบบเอากล้องที่แบบว่าดูพรีเมียมต่างๆ ก็คือเอามาปล่อยมาโพสต์ขายบ่อยๆนะครับ ใครที่สนใจก็ไปที่ฟิล์มพีซได้นะครับสำหรับ Leica Minilux ตัวนี้ปล่อย ก็จบไปสำหรับ Leica Minilux นะครับถัดมานะครับ Nikon 35 Ti นะ ใครที่ติดตามผมก็รู้อยู่แล้วว่าน้องบูซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดก็เป็นกล้องฟิล์ม compact อีกแล้วระยะ 35 มิลนะครับ ก็ไหนๆเรามาทางนี้แล้วเนี่ย Contax T2 T3 Minilux ก็ลองตัวท็อปมันให้หมดเลยนะครับ ก็กล้อง Nikon 35 Ti ก็มีเอกลักษณ์ของเขานั่นก็คือมีข้อมูลอนาล็อกบอกที่ออกแบบโดยไซโก้เลยนะนี่ก็คือมาแบบเต็มกล่อง ก็กล้องตัวนี้เนื่องจากน้องบูซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ปล่อยออกไปเพราะว่ามันเป็นคุณค่าทางจิตใจ แล้วก็น้องบูบอกว่าตัวนี้ใช้ง่ายสำหรับบูด้วยนะครับ ก็สำหรับสาวๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้กล้องฟิล์มถ่ายง่ายหรือว่าอะไรเนี้ยผมเชื่อว่าถ้าบูรู้สึกได้อย่างนั้น ผมว่ามันก็น่าจะถ่ายได้ง่ายจริงๆนะแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยผมเคยเห็นโรเซ่แบ็คพิงถือถ่ายด้วยเหมือนกันนะครับถัดมาก็เรามาด้านนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ไปให้สุดนี่ Olympus Mju 2 หรือว่า Mju 2 นะครับ เป็นตัว Limited นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมได้มาจากร้าน Unit Camera หรือว่าร้านกล้องฟิล์มตรง Lido ชั้น 2 นะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหากล้อง Olympus Mju 2 นะครับก็จะมีทั้งสีดำนะครับ สีทอง แต่เนี้ยก็คือ Limited ที่จะเป็นสีเบอร์กันดี้ผมเนี่ยผมสงสัยเองนะครับ ว่าบางคนเนี่ยเฮ้ยทำไมเขาบอกว่ามัน Limited 5,000 Limited 20,000 30,000 หรือ 10,000 อะไรเงี้ยผมก็เลยไปหาข้อมูลมานะครับไอ้ Limited 5,000 เนี่ยก็คือขายในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยคือ 5,000 ตัว ในตัวของ Limited เองเนี่ยมันทั่วโลกเลยนะครับก็จะมี 65,000 ตัวนะครับก็อยู่ที่ญี่ปุ่น 5,000 ตัวแล้วใช่ไหมอยู่ที่ USA อีก 20,000 ตัว แล้วก็ขายแบบ international เป็นแบบ Mju 2 ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีแบบอีกแบบ 20,000 หรือแบบ 30,000 กับ 10,000 นี่แหละใดๆนี่แหละคือมีอีก 40,000 ตัวก็คือรวมแล้วก็จะเป็น 65,000 ตัวทั่วโลกนะครับสำหรับ Olympus Mju 2 อันนี้คือยังไม่ได้ทำรีวิวใดๆเลยแต่เป็นกล้องที่ใช้งานง่ายก็สำหรับ Olympus Mju 2 ตัวนี้ปล่อยแน่นอนก็ถัดมาตัวถัดมานั่นก็คือ Olympus Mju 2 Limited เดี๋ยวซื้อมาทำไม 2 ตัวจะบอกว่าตัวก่อนหน้าเนี่ยมันมีรอยนิดหน่อยแล้วก็สายเป็นแบบคล้องมือนะครับแล้วพอซื้อตัวนี้เสร็จปุ๊บมีคนโพสต์ขายอีกตัวนี้มันดูใหม่กว่ามันดูมิ้นกว่าอะไรเงี้ยก็เป็น Limited 5,000 เหมือนกันนะครับเนี่ยแล้วก็สายแบบยาวคล้องคอได้แล้วก็มีเคสถึงแม้ว่า soft case เนี่ยมันจะไม่ตรงรุ่นมันเป็นแบบมิวธรรมดาเนาะก็อาจจะปล่อยไปพร้อมกันเลยนี่แหละทั้ง2ตัวเนาะถัดมาลองดูนี่เลยนี่กล้องฟิล์ม compact ที่ผมว่าผมจะเก็บไว้แหละนะออกตัวกันเลยนั่นคือนี่ Fujifilm Class W นะครับที่ผมเพิ่งรีวิวไปเหมือนกันคือในกล่องอ่ะเขาไม่ได้แถม soft case ใดๆมาให้อยู่แล้วนะครับนี่คือผมไปซื้อ soft case แยกมาสภาพใหม่มาเหมือนกันก็คือซื้อมาจาก eBay ก็เนี่ย soft case ที่ว่านะครับก็คือสภาพเอี่ยมก็ร้านมาจากญี่ปุ่นนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 นิดๆนี่แหละ Fujifilm Class W นะครับก็เป็นกล้องฟิล์มที่แบบว่าอยู่ในช่วงยุคหลังๆแล้วนะครับก็ถือว่าใหม่นะครับแล้วก็ body เนี่ยที่ผมได้มานะครับได้มาจากร้านฟิล์ม Snapshot ก็ตัวนี้ผมแบบไปล็อกไว้เลยว่าแบบช่วยหา Fujifilm Class W ให้ได้ไหมครับผมชอบนะเพราะว่ามันปรับแต่งแล้วก็ถ่ายอะไรได้ง่ายสะดวกแล้วก็รีวิวไปแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากรู้อยากใช้งานอยาก ดูว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ก็สามารถชมย้อนหลังได้นะครับถัดมานะครับก็ผมเรียกว่ามันเป็นกล้องฟิล์มแบบถ่ายสปอร์ตนะครับนั่นคือ Fujifilm Lensha Cardia แบบ 8 นะครับก็คือเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเลนส์8ช่องนะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลัง ถ่ายแบบ2เฟรมเลยนะครับแล้วก็หั่นออกมาเป็นแบบแนวตั้งเฟรมละ4รูปเฟรมละ4รูปแต่เป็นการถ่ายแบบต่อเนื่องก็คือแบบเหมาะแก่การถ่ายสปอร์ตนะครับกิจกรรมต่างๆขึ้นฟิล์มก็หมุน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 พอสุดปุ๊บแล้วก็ คือเนี่ยผมถ่ายดู ได้แล้ว8รูปอะไรเงี้ย action ต่อเนื่องนะครับก็ถ่ายมาแล้วแล้วก็เอามาทำเป็นภาพ GIF อะไรอย่างงี้ได้นะเอามาเรียงต่อกันเองใน Photoshop อะไรอย่างงี้นะครับก็อันนี้ผมได้มาจากในกลุ่มตลาดคนรักกล้องฟิล์มนี่แหละแล้วก็ที่สำคัญพร้อมกล่องเป็นคนชอบ อะไรที่มันรู้สึกว่ามันดูใหม่แล้วก็กล่องครบแต่ตัวนี้บอกมันไม่ได้แพงอะไรนะครับซื้อมาแบบขำๆแต่ว่าผมก็ขนาดตัว8ผมยังไม่ได้ใช้เลยไหมซื้อมาเนี่ยผมก็ไปซื้อมาอีกตัว <laughs> นี่น้องบูก็ไม่รู้อีกว่านี่เป็นคลิปสารภาพบาปปะเนี่ย
คลิปสารภาพบาปปะเนี่ย
นี่ Fujifilm Lensa Cardia แบบ 16 ลูกต่อเนื่องนะคือเมื่อกี้ 8 อันนี้ 16 ยิ่งซอยหนักเข้าไปอีกนะครับก็คือจะเห็นได้ว่าเมื่อกี้ 8 ใช่ไหมเขาก็ใช้ฟิล์มแบบ 2 เฟรมเนาะอันนี้คือแบบมีเนี่ยเอาไว้ล็อกฟิล์มซอยเป็น 16 เลยก็คือแบบหั่นครึ่งเข้าไปอีกตัวนี้ก็ยังไม่ได้ออกไปใช้แล้วก็สภาพเนี่ยใหม่มากได้มาครบกล่องเหมือนกันนะครับก็ได้มาจากที่เดียวกันนะครับตลาดคนรักกล้องฟิล์มบน Facebook นะครับถัดมานะครับก็เป็นกล้อง full frame ที่เล็กที่สุดในโลกนะครับสำหรับกล้องฟิล์มนะครับนั่นคือนี่ Rollei 35 SE นะครับรุ่นนี้ก็เป็นการวัดแสงแบบใช้ LCD นะครับไม่ได้ใช้เข็มเล็กจริงก็เป็นกล้องฟิล์มที่แบบว่าต้องใช้ความสามารถในการกะระยะเพราะว่าถ่ายด้วยโฟกัสแบบโซนนั่นเองก็คือแบบ1เมตรก็หลายๆคนที่บอกว่าให้ใช้สายวัดเมตรเอาอะไรเงี้ยยื่นไปหาตัวแบบว่าอยู่ที่กี่เมตรอะไรอย่างนี้นะครับตัวนี้ซื้อมาก็ยังไม่ได้ใช้ก็คือซื้อมาดองตู้นอนตู้อยู่ก็คืออยากลองไปหมดกล้องตัวนี้ก็ได้มาจากร้านฟิล์มพลีสนะครับและตัวสุดท้ายนะครับที่ผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนั่นก็คือนี่ Nikon FM2 นะครับนี่กล้อง SLR ในตำนานเลยนะครับแบบ manual นะครับแล้วก็เป็นแบบกลไกทั้งหมดก็คือเป็นแบบ mechanic ก็ได้มาพร้อมเลนส์50 f1.4 นะครับแบบ AIS นะครับเรียกได้ว่าใหม่เอี่ยมนะแล้วก็เป็นแบบ N8 ด้วยสำหรับกล้อง FM2 นะครับตัวนี้ซื้อมาก็ยังไม่ได้ใช้แน่นอนก็ผมได้มาพร้อมกล่องเหมือนกันนะครับกล้องตัวนี้ผมได้มาจากน้องในกลุ่มนะครับก็ตลาดคนรักกล้องฟิล์มกล่องอาจจะไม่ได้สวยมากนะครับแต่ว่าเลขรหัสตรงคือจังหวะด้วยนะคือแบบเราทักน้องเข้าไปอ่ะเพราะว่าน้องเขาติดตามผมเหมือนกันแล้วความโชคดีก็เลยคุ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 ยน้องเขาส่งแบบรูปส่งวิดีโอมาให้ดูว่ามันสวยจริงอะไรจริงอะไรเงี้ยแล้วมันก็สวยจริงเดี๋ยวคงเอาออกไปถ่ายเร็วๆนี้แหละนะครับก็จบไปสำหรับ Nikon FM2 นะครับก็เดี๋ยวผมเอาออกไปถ่ายไปทำรีวิวอะไรแล้วก็อย่าลืมติดตามดูคลิปของผมด้วยนะครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการเปิดกรุกล้องฟิล์มของผมในครั้งนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกคนนะครับที่กำลังมองหากล้องฟิล์มเนาะเพราะว่ากล้องดิจิตอลผมมีน้อยมากนะแล้วก็เลนส์ก็ของฟูจิทั้งนั้นนะครับไม่ได้มีของค่ายอื่นนะแต่ว่าถ้าค่ายอื่นอยากส่งมาให้ผมรีวิวอันนี้ผมก็รับนะไม่ใช่ว่าผมใช้แต่ฟูจิแต่นี่คือผมซื้อเองแล้วก็กล้องฟิล์มเนี่ยก็คือซื้อมาลองอยากลองใช้เองนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกคนนะที่กำลังสนใจกล้องฟิล์มแล้วก็มองหาร้านฟิล์มที่แบบว่าเชื่อใจได้นะครับไว้ใจได้นะครับลองดูอย่าเพิ่งรีบร้อนอย่ารีบซื้อตัดสินใจซื้อนะครับโดยเฉพาะแบบบางทีถ้าแบบเราเห็นแก่ของถูกเงี้ยเราอาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้นะครับและสุดท้ายนี้นะครับถึงแม้ว่าผมจะมีกล้องเยอะแยะมากเลยนะครับแต่ผม ก็เชื่อว่าการที่เราออกไปถ่ายรูปได้บ่อย มันจะทำให้เราเก่งมากกว่าที่เราจะมีกล้องเยอะๆอย่างนี้นะ เพราะว่าผมว่าผมก็ไม่ได้ถ่ายรูปสวยหรือว่าเทพหรือว่าอะไรนะครับ แต่ว่าอยากเอาประสบการณ์ต่างๆ ที่ผมมีที่ได้รับที่ได้เจอมาแชร์แก่เพื่อนๆทุกคนนะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ก็หากถูกใจนะครับก็ให้กดไลค์นะครับ อยากบอกต่อเพื่อนๆนะครับ ก็ให้กดแชร์นะครับ แล้วก็หากมีคำเสนอคำติชมใดๆ ก็ให้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็เพื่อที่จะไม่พลาดในทุกๆคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่อง BankTJ แล้วก็เพจผมเป็นตากล้องนะครับ IG BankTJ นะครับ แล้วก็น้องบลูนะครับ IG b u l a b e l นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนละ